โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีบิดักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะกลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะทุกคน เออห่างหายกันไปพักใหญ่ๆนะ แต่ก่อนเข้าชมรีวิวนะคะ ก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเข้ารับชมนะจ๊ะ ปะไปกันเลย วันนี้นะคะจะพาไปอยู่กันที่ค่ายเกมของ JOKER หนึ่งเก้าหนึ่งนะทุกคนอะ ปะเกมโรมาในตำนานของเรานะทุกคนวันนี้มาตามคำขอนะ โรมางบหลักร้อยนะทุกคนอ่าวันนี้ขออนุญาตมาหนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆนะทุกคนอ่ะเบทแรกขอเป็นเจ็ดบาทก่อนเลยนะ เจ็ดจุดห้า นะ ขอแบบ ปัดเศษก่อนเลย สูตรจากทางบ้านนะทุกคน แล้วก็เปิดเทอร์โบไปนะทุกคน ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ อ่า เทอร์โบไม่เทอร์โบเลือกได้นะทุกคน อีกครั้งเดียว โรมานี่คือเป็นเกมที่แบบ จะพูดว่ายังไง เส้นลายก็ สัญลักษณ์เกมอ่ะ เข้าใจง่ายดูง่ายนะทุกคนเออ หัวสิงโตนะ อ่ะนักรบ มงกุฎองุ่น แจกัน มีดดาบนะคะ เออ คือเป็นสัญลักษณ์ที่จดจำง่ายนะทุกคน แล้วก็เกมนี้มันก็จะแบบถ้าทุกคนอย่างเงี้ยไหลไปเรื่อย ถ้าตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะทุกคน ครบสี่รอบขึ้นไปมันจะได้หมุนฟรีเกมสี่ครั้งนะ ห้า ห้าครั้งนี้ได้สิบครั้งนะทุกคน เออ หมุนฟรีเกมสูงสุดได้ยี่สิบครั้งนะทุกคน ง่ายมาก อีกครั้งเดียวเห็นไหม ไม่ได้ เศร้านะ มาโจ๊กเกอร์ไม่เล่นเกมนี้ได้ยังไงใช่ไหม ต้องเล่น มาถึงก็ต้องเข้าโรมานะทุกคน เออ ตอนนี้กำไรขึ้นมาแล้วนะทุกคน เออ ไม่ธรรมดานะ เอา เจกันเนี่ย มันจะนับสามเรียงนะทุกคน เออ นับสามเรียงนะ นับจากทางซ้ายมือนะทุกคน อ่ะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจนะ ดูเกมไม่ออกนะ อันนี้ไม่ได้นะ เออ เมื่อกี้มีวาย ขอโทษที อันนี้เรียงแถวหนึ่ง เรียงแถวยาวอย่างนี้ก็ได้เยอะนะทุกคน เอา เอา เห็นไหม สามตัวนับจากซ้ายมือ อ่ะ โอ้โห โบนัสนะทุกคน ไม่เข้าเลย เออ ไม่ไหลมาอย่างงี้นะ เสียดายนะ ฮึบ เออ เห็นไหมล่ะสิงโต ถ้าองุ่นได้ตัวนี้ก็ได้นะทุกคน ไป ขออนุญาตนะ สิบห้าบาทไป สามเหลี่ยม เข้ายากมาก อยากจะฟันสิงโตนะทุกคน แต่ต้องรอดูนะว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ทุกคน เออ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะทุกคน เอ้ย เออ ช็อตนี้แปดสิบบาท เบสสิบห้านะ เนี่ย อันนี้คือเนี่ย ถ้าได้แบบนี้ เฮ้ย มาแล้วทุกคน เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ขึ้นเป็นสาม ถ้าขึ้นเป็นสี่ ปึ๊บ นะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นฟรีเกมนะทุกคน แต่จะได้หมุนแค่สี่ครั้งนะจ๊ะ ไป โอ้ มรึกกึกกึ๋ย มรึกกึกกึ๋ยนะ ถ้าพร้อมแล้วกดเริ่มตรงนี้ได้เลยนะทุกคน ไป อ่า เฮ้ย ไหล ไหล เฮ้ย มาดีนะวันเนี้ย ดูดิ เหลือเงินแค่สามสิบแปดทุกคน ดูนะมันจะเอาไปเท่าไหร่นะ จากสามสิบแปดบาท ได้อีก เฮ้ย มันไม่ฟรีในฟรีอ่ะทุกคน แต่มันไหลไปแล้วนะสี่ครั้งอ่ะ เสียดายนะ อ่ะ ได้ไปร้อยหกสิบไม่เป็นไร เสียดายเห็นไหม จากสามสิบบาท มาแล้ว ได้ทุนคืนแล้วทุกคนตอนนี้ สามตัวเห็นปะ ไหลลงไหม เสียดายนะ ฮึบ ถ้าเจอกันมาฮึบตรงนี้อีกที อีกทีนึง ไม่ได้ ฮึบ สวย สามตัว สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ไม่ควรลอกเลียนแบบตามนะคะทุกคน อ่ะ เตือนแล้วนะว่าไม่ควรลอกเลียนแบบตามเลย ปะ จัดเบสสูงซะหน่อย อื้อ ปลาดอกแรกฟาดไปร้อย ร้อยสามสิบห้าบาท อู้ องุ่น ไม่เข้าอ่ะทุกคนมันไม่เข้า ไม่เข้าหน้า ยั่ว สองที สามที อีกทีหนึ่งอู้สี่ทีเรียบร้อยเนี่ยสามเหลี่ยมเพอร์วิล่านะทุกคนเนี่ยฟาดเข้าไปอีก อีกทีหนึ่ง ถ้าได้อีกทีหนึ่งนี่ได้ยี่สิบดอก เข้าห้าครั้งแปลว่าฟรีเกมสิบรอบนะคะทุกคนไป มาแล้ว งบร้อยสี่สิบนะวันนี้ เอา ยังไง มันไม่ไหลนะ คือมาแล้วไหลองุ่นสวยมาก อือหือ องุ่นหน้าอีกตัวหนึ่งที่สวยนะอ่ะเอเจกันก็ได้ องุ่น ห้าร้อยแล้วทุกคน ไอ้ยา ไม่ต้องง้อนะถ้ามาดอกนี้สไตล์นี้นะไม่ต้องง้อฟันสิงโตนะกำไรมาแล้วนะทุกคนนั่นไงเอาอีกอืมสวย สวยอ่ะบอกเลย เอา โหไม่ได้ถึงพันนะกะว่าจะฟันพันด้วยนะได้ไปเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนเออ อ่ะขอแบบวันนี้ขอคงแปดร้อยไว้ก่อนนะทุกคนอ่ะ ไอเศษเศษเราไปเล่นเศษนะอันนี้คือสูตรของเรานะเราเก็บกำไรไว้ก่อนเลยนะแปดร้อยแล้วไอเศษตัวปลายนี่เราไปเล่นแบบเสี่ยงดูนะถ้าไม่ได้ก็ควรพักถ้าได้ต่อเราก็เอาไปปั่นอีกนะทุกคนอ่ะ ประมาณนี้นะอย่างน้อยวันนี้ก็ได้กำไรไปแล้วเจ็ดแปดร้อยนะทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะอยากเล่นตามก็แบบลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคนอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะ เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นจ้ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มางบร้อยได้ไปแปดร้อยไม่ถึงเป้าหมาย หนึ่งพัน นะคะทุกคนใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า